สำหรับเช้านี้เป็นเรื่องสมาธินะ พื้นๆเลย เวลาทำอะไรถ้าเราจะทำได้ดีเนี่ย ก็ต้องอาศัยสมาธิ แต่ปัจจุบันนี้ เอาอดีตก่อนดีกว่า สมัยตอนเด็กๆ หรือก่อนหน้านี้ที่เราเคยได้ยินมาเนี่ย เราก็จะได้ยินว่า เอ่อ เด็กที่เรียนได้ดีเนี่ย จะต้องเป็นเด็กที่มีสมาธิ ถ้าเด็กสมาธิสั้น ก็จะเรียนได้ไม่ค่อยดี คนไหนที่ มีสมาธิ ได้ไม่จดจ่อก็คือ พอ อยู่กับสิ่งนั้นได้ไม่นาน อย่างเล่นของเล่น เล่นได้แป๊บเดียว ก็ต้องเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่น ไม่สามารถอยู่กับของเล่นชิ้นนั้นได้นานๆ หรือว่าจะให้ทำอะไร นั่งเขียนหนังสือก็นั่งได้แป๊บเดียว นั่งคัด กอไก่ขอไข่อะไรเงี้ย ก็นั่งได้แป๊บเดียว นี่ก็เด็กสมาธิสั้นมันก็ทำอะไรได้ไม่นาน พ่อแม่ให้ทำ ช่วยกวาดบ้านก็กวาดได้แป๊บเดียว แล้วก็ ต้องไปทำอย่างอื่นละ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นาน ผล ที่จะเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันจึงไม่มี เขาก็เลยบอกว่าเด็กสมาธิสั้นเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จยาก แล้ว ผลของเด็กสมาธิสั้นก็จะมา ถึงผลของ เด็กนักเรียนเด็กมหาลัยที่สมาธิสั้นต่อ เป็นไงเอ่ย เวลานั่งอ่านหนังสือก็จะนั่งได้ไม่นาน อ่านหนังสือก็มันจะรู้สึกว่า อ่านได้แป๊บๆก็ต้องแบบไปทำอย่างอื่นละ เพราะว่า เป็น ผู้ใหญ่สมาธิสั้น เริ่มจะเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้นตามจากที่เคยเป็นเด็กสมาธิสั้นมา ก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี เราฟังดูแล้วเหมือนว่า เอ๊ะ เป็นอะไร มันจะเป็นไปได้เหรอ อะไรเงี้ย ก็ อ่าน ถ้าตั้งใจอ่านมันก็อ่านได้อยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ นะ ในความเป็นจริงแล้วบางคนก็อ่านได้แป๊บๆ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็รู้สึกว่ามันแบบ ต้องลุก ต้องนู่น ต้องนี่ ต้องทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ต้องหาอะไรมากินหน่อยละ รู้สึก เบื่อหรือมันบางทีไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าเราสมาธิสั้น คือ พอนั่งๆไป เอ๊ะ เดี๋ยวไป เติมน้ำหน่อย เดี๋ยวไปหาอะไร กินหน่อย เดี๋ยวไปนู่นไปนี่ สรุปว่า หนึ่งชั่วโมง ลุกไปไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่สามารถนั่งตลอดต่อเนื่องได้ชั่วโมงเดียว อันนี้ ก็เป็นกันอยู่ก็เห็นนะ สังเกตเห็น อยู่ว่าก็มีเหมือนกัน แล้วหลวงพี่ ที่ท่านเคยมาบวชเนี่ย ตอนสมัยเรียนเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟัง ท่านก็บอกว่า ตอนนั้นบวชธรรมญาเสร็จแล้ว ท่านก็ลาสิกขาไปแล้วก็ไปเรียนต่อแล้วก็ไปชวนเพื่อน บอกชวนเพื่อนมาบวช เพื่อนก็ไม่อยากบวช บอกว่าบวชเถอะดี จะได้มีสมาธิ เพื่อนก็เออเพื่อนก็สังเกตเอ๊ะ คนนี้เขานั่ง อ่านหนังสือแล้วเขานั่งได้นานจริงๆนะ นั่งทำงานนั่ง เขียนงานก็นั่งได้นาน แต่ของเราแบบ แค่ชั่วโมงเดียวก็ลุกไม่กี่ละไม่รู้กี่รอบละแต่ของท่านนี่นั่งได้ หลายชั่วโมง นั่งได้ต่อเนื่องทำงานเขียนหนังสืออะไรต่างๆก็ได้ต่อเนื่อง ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจให้ทำให้เกิดความรู้สึกว่าเออสงสัยมันต้องบวชหรือเปล่าอะไรเงี้ย เผื่อเราจะได้มีสมาธิมากขึ้น แต่ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย สิ่งที่มาทำให้เราขาดสมาธิเนี่ย มันมีมากขึ้น ก็คือ โซเชียลเน็ตเวิร์ก มัน สะดวกมากเลยสบายมากติดต่อตอนไหนก็ได้ นี่ติดต่อมาอีกแล้ว ก็ นะ ติดต่อมาตอนไหนก็ได้เนี่ยก็ ขณะที่กำลังคุยอยู่ก็ มีโทรศัพท์เข้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเสียสมาธินะใช่ไหม จากที่กำลังคุยรู้เรื่องมันก็คุยไม่รู้เรื่อง แต่เราอาจจะไม่เห็นภาพนี้ชัด พอมันเจอบ่อยๆเนี่ยจากการที่เราเป็นคนที่มีสมาธิ ก็กลายเป็นคนสมาธิสั้นจากคนที่ มีสติปัญญาต่อเนื่องก็มันก็จะบั่นทอนสติปัญญาเราให้เราแบบ หลงหลงลืมลืมหรือว่าบางทีก็ ทำอะไรได้ไม่ติดปฏิปต่อได้อย่างชัดเจน นะสิ่งนี้ก็เลย เป็นปัญหานะของสังคมในยุคนี้ด้วยเมื่อรวมๆกันหลายๆคนเข้าก็เลยเป็นสังคมที่สมาธิสั้น นะคนไม่สามารถทำอะไรได้จดจ่อ แล้วคนที่สมาธิสั้นเนี่ย ก็จะเข้ากับเรื่องที่หลวงพ่อท่านบอก สัจจะแห่งความดีคนที่จะมีสัจจะแห่งความดีได้ คือการทำที่มีสติ ถึงจะเป็น ความดี การกระทำอะไรที่ไม่มีสติเนี่ย ก็ไม่เรียกว่าเป็นความดี ดังนั้นคนยิ่งสมาธิสั้นมากเลย การกระทำของเขา ก็ยิ่งไปในแนวโน้มว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ สมาธิ สติ มันมาคู่กัน ถ้าเราสูญเสียสิ่งนี้ไปเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นคนดี มันก็ยาก การพัฒนาจิตใจให้ผ่องใสมันก็ยากขึ้น พอ เราโดนรบกวนบ่อยๆสมาธิเราโดนรบกวนบ่อยๆสติเราก็หย่อนสติเราหย่อนใจเราก็ไม่ค่อยใส พอใจเราไม่ใสมันก็เป็น เหตุให้กิเลสต่างๆเนี่ย มันก็เข้ามาในตัวเราได้มากขึ้นโอกาสที่เราทำสิ่งที่ไม่ดีก็จะมีสูงขึ้น บุคคลที่น่ากลัวก็คือคนมีความรู้แต่ว่า ไม่มีสัจจะต่อความดี คือมีความรู้ดี แต่การกระทำของเขาไม่มีสติ คือไม่ประกอบไปด้วยสติปัญญาที่ถูกต้อง ดังนั้นการกระทำของเขาคนเดียวเนี่ยก็ส่งผลเสียหายกับคนจำนวนมากได้ นี่คือที่หลวงพ่อท่านบอก แต่ว่าบุคคลผู้มีสติ มีปัญญามีสมาธิ เมื่อทำสิ่งใด แล้วเนี่ยผลที่บุคคลนั้นทำเนี่ยก็มีผลดีกับคนจำนวนมากได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เรา ก็ควรที่จะฝึกสติฝึกสมาธิแล้วก็ แบ่งเวลาให้ดีแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่จะมารบกวน เรารบกวนสมาธิของเรา จัดสรรเวลาให้ดีช่วงเวลาที่ควรตัดใจเราก็ต้องตัดใจจากสิ่งเหล่านี้ ถึงเวลานั่งสมาธิ เป็นต้น เราก็ต้องตัดใจ ไม่ควรที่จะไป เสียเวลากับมันคือบางคนตัดใจไม่ได้คนที่นั่งสมาธิไม่ได้ได้ไม่ดีก็คือคนที่ตัดใจไม่ได้ บางทีตัดใจไม่ได้จาก สิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะสื่อไม่ว่าโซเชียลหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยเป็นผลให้ สมาธิของเราก็ไม่ดีไปด้วยมันก็ชัดเจนอยู่ พอนั่งหลับตามันก็ตัดจากความฟุ้งไม่ได้ ตัดจากเรื่องราวต่างๆที่คอยคิดอยู่ตลอดในขณะที่นั่งสมาธิก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันเพราะหยาบๆเราก็ตัดมันไม่ได้ พอในทางละเอียด ความคิดเราก็ตัดมันไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าตัดหยาบๆได้พอถึงเวลาปุ๊บ ถึงเวลาปฏิบัติธรรมถึงเวลาทำกิจวัตรต่างๆเราสามารถตัดมันได้ สามารถตัดใจได้จากสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวพอหยาบๆทำได้ละเอียดมันก็จะทำได้ ถึงเวลานั่งหลับตามันก็จะตัดจาก เรื่องราวต่างๆได้เพราะเราเป็นคนที่ จิตใจเรามันจะเข้มแข็ง พอจิตใจเข้มแข็งจากการตัดสิ่งต่างๆได้เนี่ย พอนั่งหลับตามันก็ เป็นผลไปด้วย ผลทำให้สมาธิของเราก็เข้มแข็งไปด้วย เนาะ ดังนั้นก็ฝากธรรมะ เช้านี้ไว้ประมาณนี้เนาะ